สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ วันนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พ่อควาญแม่ควาญมาเกี่ยวหญ้าให้ช้างเด้อค่ะ มาหาหญ้าให้แม่ทองคูณค่ะ
สวัสดีครับ เกี่ยวหญ้าครับผม
โอ้ มาเกี่ยวหญ้าให้แม่ทองคูณนะคะ หญ้าข้างในพุ้น โอ้โห งามแท้เด้อค่ะ สวย หญ้าข้างหน้าตรงนั้นสวยนะคะ สวยมาก โอ้โห พ่อควาญ แม่ควาญก็ซอยอยู่เด้อค่ะ แต่แม่ควาญยังถ่ายรูปอยู่ค่ะ อันนี้มาทั้งสองคนเลยเด้อค่ะพี่น้อง สู้ๆ เด้อพ่อควาญ สู้ๆ เด้อ หญ้าสวยนะคะ หญ้าสวย เอาต้องสู้เนาะค่ะเนาะ โอ้ หญ้าตรงนี้สวยนะคะ ดูข้างนอกไม่ค่อยสวย ข้างในสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดินดูข้างในดีกว่าเนาะ โอ้ ข้างในสวยเด้อจ้ะ ไม่ไกลนะคะ นี่ประมาณ 3 กิโล ขี่รถมา ขี่รถเครื่องมาเนาะค่ะเนาะ 3 กิโล โอ้ พ่อควาญเอ้ย ยอดเลยพ่อควาญ เราต้องบุกป่าบุกดงอย่างสี่เลยเนาะค่ะเนาะ ถึงจะได้ให้ช้าง มาเกี่ยวแล้วเด้อค่ะเมื่อวานน่ะ รอยพ่อควาญเกี่ยวทางนู้น วันนี้แม่ควาญมาด้วย เมื่อวานแม่ควาญบ่ได้มาเด้อค่ะ วันนี้แม่ควาญถ่ายก่อนนะพ่อนะ ยืนให้กำลังใจก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแม่ควาญสิซอยเด้อ ให้ได้คลิปก่อนเนาะค่ะ ได้คลิปฝากพี่ฝากน้องก่อน สวยมากเด้อจ้าพี่น้อง แถวนี้เด้อค่ะ เคยมาเกี่ยวบ่อยมากเลยนะคะ สวย หญ้าข้างในสวยงาม เราเกี่ยวเอาแก่บ้าง เอาอ่อนบ้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเอาแต่อ่อนหลายช้างกินแล้วก็สิถ่ายเหลวเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกี่ยวเอาแก่หน่อย เขากินถ่ายเขาก็ปกติ หญ้านี่ถ้าถืกน้ำฝนใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้าถืกน้ำฝนใหม่ๆ นี่ เขาสิกินแบบว่าถ่ายสีเหลวๆ เด้อเนาะพ่อเนาะ ถืกน้ำฝนใหม่เป็นจั่งซั้นเลยค่ะ หยังพ่อควาญเป็นหยัง <laughs> คือ <laughs> มาถ่ายก็ได้ แม่จะเกี่ยว แม่จะเกี่ยวเอง <laughs> พ่อควาญ พ่อควาญออกอาการแล้วเด้อค่ะพ่อควาญ <laughs> ฮึฮึฮ่าฮ่า สู้สู้สู้ โอ้โห สุดยอดเลยพ่อควาน เพิ่งมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่งมาเกี่ยวนะคะ รถเข็น รถเข็นยังไม่ได้หญ้าเลย <laughs> นี่เนาะค่ะเนาะ มารถเครื่องเนาะค่ะ เออ สุดยอดเลยพ่อควานคนเก่ง ให้กำลังใจเด้อพ่อควานเด้อ สู้ๆ นะคะ สู้ๆ นะคะ เราจะเกี่ยวประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็มรถเลยเด้อค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าได้มาสองคนขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ ครึ่งชั่วโมงก็เต็มรถ รถเข็นเนาะค่ะ ก็เอาไปวันละรถเข็น รถเข็นพูนๆ เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ทองคูณก็กินเยอะ ถ้าจะเกี่ยวเยอะกว่านี้ก็ได้อยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะ ไหนกลับไปก็ยังเก็บขยะ ไหนจะกวาดบ้าน โอ้ ทำความสะอาดช้างอาบน้ำ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ใช้เวลาดนเด้อค่ะ บ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนดอกค่ะ <laughs> พ่อควานว่า หือ แม่ควานนี่ถ่ายแต่พ่อควานคือบ่มาซอยเกี่ยวแน่เนาะ แม่นบ่พ่อควาน
มาเนี่ย
<laughs> เราจะมาหาหญ้าวันนี้ถือโอกาสมา ได้มาถ่ายพ่อควานเกี่ยวหญ้าเนาะค่ะ ทุกวันแม่ควานก็ดูช้าง วันนี้ลูกสาวอาสาเบิ่ง อีแม่ไปโลดกับพ่อสองคน หนูสิเบิ่งช้างให้ แต่ว่าสิเบิ่งหรือบ่เบิ่งดอกเด้อค่ะ ยังนอนบ่ทันตื่นอยู่ลูกสาวก็ได้ ธรรมดาเนาะค่ะ วัยรุ่น ค่อยๆ ออยเอา พอเวลาเว้านิด เว้าแฮงก็ว่าแฮงนำเขา ค่อยเว้าค่อยจาเนาะค่ะเนาะ วัยรุ่นจักเฮ็ดจั่งใด เวลาสิมาเกี่ยวหญ้า เวลาสิไปธุระอิหยังจั่งซี้ ให้เขาเบิ่งช้าง ละ ซอยแม่เบิ่งช้างก่อนแหน่เด้อ ต้องอวยเขาจั่งซี้ <laughs> สุดยอด พ่อควานบึกบั่นมากนะคะ พ่อควานนี้ วันนี้พ่อต้องตัดไม้เด้อพ่อ ตัดไม้เนี่ยให้ช้างไปกินเนี่ย มีเขี้ยบ่ แถวนี้มีเขี้ยบ่พ่อ หาเขี้ยไม้ให้ช้างกินเนี่ย ให้มีภูมิคุ้มกัน ช้างต้องได้กินเคียไม้ กินต้นไม้ใบไม้บ้างนะคะ สิมีภูมิคุ้มกันเจ้าของนะคะเนาะ ให้จะได้ไม่ถ่าย เพราะว่าช่วงหน้าฝนอย่างนี้ ต้องหาสมุนไพรค่ะ ระวังเด้อพ่อควาน ระวังยุงกัด อู้ สวยจังเลยค่ะหญ้า สวยมาก <laughs> สู้ๆ นะพ่อควาน สู้ๆ นะ พ่อควานเหนื่อยแล้วบ่ ทำไมไม่พูดไม่จา
ไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยๆ เนาะ สู้เพื่อลูกเนาะพ่อเนาะ
เพื่อใครกันไม่รู้
เพื่อทุกคนแหละเนาะ เพื่อครอบครัวแหละเนาะ เพื่อความอยู่รอด เพื่อลูกชาย เพื่อลูกสาว เพื่อเจ้าคุณเพิ่ม เราไม่เหนื่อยนะคะ เราต้องสู้เพื่อเขา โอ้ย หญ้างามๆ จั่งซี้ คึดฮอดนาโน่เนาะ พ่อควานเนาะ แต่ว่าน้องนาโนคงจะไม่อดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพ่อเสือพ่อสิงห์เลี้ยงดี หญ้าก็สวย หญ้าก็เยอะ แม่ควานเบิ่งคลิปทุกมื้อ โอ้ เห็นลูกสาวได้กินอยู่ดีกินดี แม่ควานก็ภูมิใจแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อควาน เอ้ย พ่อเสือพ่อสิงห์เขาเลี้ยงดีมาก ไหนจะผลไม้ ไหนจะหญ้า ใบข้าว หญ้าต๊อกแก้ หญ้าอะไรเขาก็มีมา หามาให้ได้หมดทุกอย่าง แม่ควานก็ภูมิใจกับหลานสองคนอยู่เด้อค่ะ ที่เขาเลี้ยงน้องได้ดีมาก แม่ควานก็บ่ค่อยคิดปานใด แต่ความคิดฮอดเนาะ คิดฮอด คิดฮอดมากๆ เลยค่ะ แต่ว่า ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ลูกหลานชายเขาเบิ่งให้ดีเนาะค่ะเนาะ แม่ควานก็บ่ปานใด เขาเบิ่งให้ดี แม่ควานก็แค่แต่คิดฮอด แต่บ่ห่วงค่ะ บ่ห่วง คิดฮอดซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ไม่ห่วงความอยู่ของเขานะคะ เพราะความเป็นอยู่ของเขา เขาอยู่ได้ เขาอยู่ม่วน เขามีความสุข เขามีเพื่อนเยอะ พ่อเสือพ่อสิงห์ก็เลี้ยงดี เขามีความสุข แม่ควานก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> พ่อควานบ่ปากบ่เว้าเลยเด้อ บึกบักเกี่ยวอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นจั่งใดเนาะ เว้ากับพี่กับน้องนี่เป็นหยัง
ครับ
<laughs>
ที่ไม่พูดเพราะว่าเกลียวมันจะบาดมือครับผม
<laughs> คลิปนี้ก็สิไปก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะช่วยเกี่ยวพ่อควาน ขอไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมน้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเพิ่มพูน Channel แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า